มาล้างหินกันครับทุกคน ล้างทีเดียว 7 บาเรลครับ ก็ปกติเนี่ยรอบล้างจะอาทิตย์ละ 2 บาเรล 3 บาเรลบ้างนะครับ ไม่เท่ากันเนาะ 7 บาเรลจากเครื่องขัด 5 เครื่องนะครับ เครื่องขัดแบบหมุนเนาะ แล้วก็ต้องมาล้างทีเดียวเพราะว่าเราไปติดอยู่จีนนานนะครับ บาเรลแรกจะเป็นไหมทองกับตัว amethyst นะครับ อันนี้ก็เนื้อดีๆ สวยๆนะครับ บาเรลนี้อาการหนักเลย แดงเถือดมาเลยลองทายสิครับว่าเป็นอะไร พอเดาออกไหมครับ อ่ะ มาเฉลยกัน นี่สีสันลวดลายอย่างนี้ครับ ใช่แล้วครับ น้องคือ Crazy Red Agate ครับ Crazy Red Agate ก็จะมีเหล็กปนอยู่ในเนื้อเยอะครับ ก็เลยทำให้ตัวโคลนออกมาเนี่ยแดงแบบนี้เลยเนาะเหมือนดินแดงอะฮะบาเรลถัดมาอ๋อลืมบอกไปว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ทั้ง 7 บาเรลนี้ยังอยู่ใน step ที่ 1 นะครับ เพราะว่าสำหรับผมแล้ว step ที่ 1 เนี่ยจะสำคัญมากที่สุดเนาะหินจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่ step นี้แหละบาเรลนี้ก็จะเป็น amethyst กับซิทรินนะครับซิทริน2สี ที่จะเป็นขาวกับใสกับเหลืองนะครับเนาะบาเรลนี้เป็นอะไรเป็นอะไรวะต้องมาลุ้นเดี๋ยวตอนล้างนี่แหละเนาะอ๋อเป็น amethyst ครับเป็น amethyst กับตัวไหมทองเหมือนกันนี่ครับ อยู่ step หนึ่งหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ครับ ถือว่าเป็น spoil เนาะอันนี้ขัดไว้นานมากแล้วกะว่าลงคลิปเป็นคลิปเดียวนะครับเนาะแต่ก็มา spoil กัน อันนี้ก็คือหนึ่งในหินที่สวยที่สุดสำหรับผมเลยนะ เขาคือ Mexican Red Agate ครับนี่ลวดลายแล้วก็สีสันแสบสันมากนะครับ ไม่เคยลงคลิปมาก่อนเลย ขัดมา 5-6 เดือนแล้วมั้ง อันนี้ก็อีกเป็นหนึ่งอีก spoil หนึ่งเหมือนกันนะครับ ชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นเดียว ลองเดาสิครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ amethyst พี่บิ๊กนะครับ ชิ้นเดียวชิ้นใหญ่ ขัดก้อนเดียว ก็ยังต้องขัด step หนึ่งต่อไปนะครับ ใหญ่จริงๆ อันนี้ก็อีกหนึ่ง spoil นะครับเนาะนี่ก็กะลงคลิปเดียวเหมือนกันครับ อันนี้น้องเป็น HQ Milky Quartz นะครับ ก็จะแบบเนื้อดีๆ แบบนี้เลย ก็ยังต้องขัด step หนึ่งต่อไปนะครับเนาะนี่ทั้งหมด 7 บาเรลประมาณนี้ครับ คลิปมันจะยาวเกินเดี๋ยวเราไปต่อกัน EP 2 นะ หลังจากนี้เราจะทำอะไรเดี๋ยวรอดู EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ